ข่อยเด้อ
พร้อมยัง ครับสวัสดีเจ๊ตู่สวัสดีครับ
หวัดดีค่ะ พี่น้องหวัดดีค่ะ
วันนี้เป็นยังไงเดินทางมาถึงอุดรอยากบอกอะไร
ข่อยอยากบอกหมู่เจ้า
เออ
ข่อยมาแต่งวดก่อนนี่แล้วเพิ่นโทรมาเฮาบ่ได้ออกอากาศให้เพิ่นเนาะโอปอเนาะ
โอ้พี่ลืมโทรพี่
เขาว่าสิโทร
ใช่พระใช่พระไหมพระ
พระองค์นั่นน่ะแม่น
นิรนามอ่ะ โอ้ยเสียดายเนาะ
ที่เพิ่นโทรมาที่เฮาว่าเฮาสิโทรกลับไปหาเพิ่นนั่นน่ะ
เออเออเออเป็นยังไงพี่แม่นเหรอครับ
แม่นเพราะว่าเพิ่นเคยให้แตกสามโตคนใด แตกแสนแตกล้านจนว่าได้ย้ายวัดกะทันหันย้ายวัดกลางทาง ย้ายวัดทันทีเลยพี่น้อง
โอ้
มันแตกคักหลายดังคักหลายแบบว่า
ดังคักเลยครับ
เราสิย้ายวัดตลอดเลยเพราะว่ามันเลขมันดังเราสิบ่ให้คนจับจุดได้ว่าเราอยู่ไสแน่
เออ
แต่ขันเฮามีเบอร์โทรเรานี่คือขันเวลาเราได้ปุ๊บเราสิโทรหาเฮาเอง
โอ้ส่วนมากท่านจะโทรหาเจ๊ตู่ใช่ไหม
แม่นเราโทรหาดู
โอ้แสดงว่ารู้จักเป็นการส่วนตัวใช่ไหมพี่
รู้จักเพราะว่าเคยไปไหมเคยไปพ้อเพิ่นแล้วบัดที่นี่เพิ่นก็เลยทักแล้วบัดที่นี่ก็ไปขอน้ำเพิ่นงวดแรกเพิ่นให้แตกสามตูเลย
อืม
เฮ็ดลงให้ FC เบิ่งช่วงนั้นอยู่คนเดียวเนาะ FC ก็บ่ได้หลายปานใดดอกแต่ว่าไทบ้านนั่นเขาเจ้าได้หลาย
ฉายาท่านชื่ออะไรนะ
อาจารย์นิรนามพี่น้อง
อาจารย์นิรนาม
แมนจ้ะ
โอ้เจ๊ตู่อักเอาอยู่คนเดียวเลย
ล่อเด้อพี่น้อง ข่อยก็อักเอาต้นเนาะผู้ใดบอกหมู่เจ้าบ่ไปหาข่อยข่อยก็ได้เต็มเต็มล้นแล้ว
โอ้
เล่าให้ถืออีหลีเด้
ครับ
ที่แรก
อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นมานะ
บ่ได้แต่งเรียงให้พี่น้องไปย้อนเบิ่งเลย
ว่า
ในคลิปข่อยมีหมด
เพราะว่าช่องผมนี่ครั้งแรกเนาะเจ๊เนาะ
ของอาจารย์ แมนจ้ะครั้งแรกของพวกเจ้าครั้งแรกแต่ว่าของเจตู่มีมาตั้งแต่4ตั้งแต่342
อืม ไล่มาเลยเจ๊มีตัวไหนบ้าง
แมนไล่มาเลยก็ออกที่แรก342 แล้วก็
ครับ
ออกเทียที่สองนี่ก็คือเพิ่นให้มาแตกบนแตกลางก็คือ950มันก็ออก95กับ50บนและล่าง งวดต่อมาอีกงวดต่อมาอีกแล้วก็ให้
ครับ
685มันก็แตกโตโตดแม่นบ่ล่ะ
อืม
งวดวังหันเฮาบ่ได้ตาม
แมนเห็นแกโทรมาอยู่แต่เราไม่ได้โทรกลับ
บ่แม่นงวดก่อนนี่แหมเฮาบ่ได้ตาม
โอ้
งวดที่มันออกงวดก่อนนี่เฮาบ่ได้ตามเราก็บ่ได้ติดต่อมา
ครับ
บัดนี้งวดอัน577นั่นที่มันออก77นั่นเราโทรมา บัดที่นี่เจตูพันกะเว้ากับโอปออยู่ว่าสิโทรไปแม่นบ่
แมนแมนครับ
บัดมื้อนี้ฝนมื้อฝนตก
ก็เลยลืม
เฮาก็เลยลืมเฮาก็เลยบ่ได้โทรไปบัดกลับไปฮอดบ้านแล้วจังได๋ล่ะว่าเพิ่นโทรมาก็เลยได้ผู้เดียวตั้งแต่เจตูเพิ่นให้มาเม็ดเดียว757เม็ดเดียวคอลอ
ตัดเล่นตัดเล่นก็เข้า77
ตัดเลนเข้า77เพราะว่าตัดให้ก็คือ77กับ75 57 3 เม็ดแค่นี้ไปกลับ
อืม
ได้ ให้แบบว่า FC ที่เขาเจ้าตามเล่านี่คือเขาเจ้าได้แต่ส่วนใหญ่ FC ของเรานี่สิมาจากหมู่บ้านมาจากกรุงเทพ
ครับ
จะเหมารถมาเอง ได้ปุ๊บเขาเจ้าก็แบบว่าเลาะๆเลาะๆเลาะๆหวยสิออกนี่เขาเจ้าสิเหมารถมาเลย กรุงเทพจะเหมารถทัวร์มา แล้วก็ไอ้ทางบ้านหมองเกตูอยู่นี่บ่ถือแต่เสาหัว
โอ้โหขนาดนั้นเลยป่ะเจ๊
แล้วก็ลือว่าบ่ถือแต่คนบ่ซื้อ แค่นั้น
อืม
คันว่าเลขของพระอาจารย์องค์นี้นี่คือเขาเจ้าสิจ้องเลย จ้องเลยเราสิเปลี่ยนซื้ออยู่ตลอด
โอ้เปลี่ยนชื่ออยู่ตลอด
บ่คันบ่เปลี่ยนซื้อคือสิซื้อบ่ได้โอปอ
เอ้าขนาดนั้นเลยป่ะพี่
เอาจะขนาดนั้นบ่ขนาดนั้นยังว่าย้ายวัด เวลาคันเลขแตกปุ๊บนี่ต้องเฝ้าย้าย
อาจารย์ไร้นามกับอาจารย์นิรนามนี่อันเดียวกันไหม
อันเดียวกันอย่าเว้าแห้ง
อันเดียวกันใช่ไหมเอาเหรอเอา
อย่าเว้าแห้งวังหันเพิ่นเป็นอาจารย์
จะดังจะดังเลย
ไร้นามบัดนี้
เอาตอนเนี้ย
ตอนนี้เป็นอาจารย์นิรนาม
โอ้เปลี่ยนชื่ออีกแล้ว
ตั้งแต่เจตูไปตามที่แรกนั่นซื้อ พระอาจารย์ไม่อยากดัง
เออ
เดี๋ยวนี้ตั้งแต่เจตูตามมานี่เปลี่ยน3ซื้อแล้ว
อ
เปลี่ยนซื้อตืลอดเพราะว่าคือสิซื้อบ่ได้เลยคันว่าเป็นของเล่าน่ะ
ม เอางวดนี้ท่านให้มายังเจ๊
งวดนี้โทรไปแล้วเล่านั่นค่าติดงานเจ้าอาวาสเพิ่นตุย
โอ
เพิ่นก็เลยว่ายากอยู่เด้ออย่าเฝ้าเดี๋ยว
้ ครับ
อาจารย์สิเฮ็ดให้ดอก ให้ก็สิให้เกตู่ก้อนหมู่นั่นล่ะว่าซั่นรอซะก่อนว่าซั่น
อื มแต่ว่าวันนี้ก็ไม่เสียเที่ยวเนาะ
บ่เสียเที่ยวมื้อนี้
ต้องพิมพ์รอไว้พิมพ์รอไว้นะ FC นะ
บ่เสียเที่ยว
สำหรับอาจารย์นิรนามนะฮะแต่ว่าวันนี้เจ๊ตู่บอกว่ามีอีกอาจารย์หนึ่ง
มีอาจารย์หนึ่ง
ที่ว่า แม่นเหมือนกันใช่ไหม
แม่นคือกัน
เอาขอถามประวัติหน่อยอันนี้ครั้งแรกของทางช่องผม
ครั้งแรกแม่นบ่
เออ
เจตูกับครั้งแรกคือกันแต่ว่าประวัติของเพิ่นนั้นมันมาแต่โดนแล้ว
เอา โอ้เอา
เพิ่นหังบ่ยอมให้เพิ่นย่านมันดัง
เออ
เพิ่นย่านมันดังเพิ่นบ่ให้เพิ่นสิไปซื้อเอาจนเพิ่นได้หมดครบหมดสุอย่างซะก่อน
ครับ
บัดนี้ที่เจตูมาได้มานี่คือเจตูไปขอเพิ่นว่า ขอแน่เพราะว่ากำลังสิสร้างพระองค์ปฐมอยู่วัดพระธาตุหนองมัด
อ
อยากได้เงินไปสร้างพระขาดอยู่ประมาณ
ืม ครับ
50,000เพิ่นก็เลยว่าคันสร้างพระสิให้อยู่เพิ่นก็เลยให้มา
อืม
บัดที่นี่ก็เลยว่าคันแตกชุดนี้นี่คือเพิ่นก็สิซอยสร้างคือกันเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยให้ คันบ่กะสั่นบ่ได้ของเพิ่นมาพี่น้องคันสิไปเอาซื่อๆเพราะว่าเขาเจ้าเลขออกปุ๊บเขาเจ้าสิเฮ็ดแล้วๆเขาเจ้าสิเหมารถไปหาซื้อลอตเตอรี่มองหันมองนี่เขาเจ้าสิไปเขาเจ้าเฮ็ดเอาจังซี่ หาลังเทียเขาเจ้าก็ได้เลขท้าย2โตเลขหน้า3โตได้เลข ไอ้ ท้าย2โตแน่แต่ว่ารางวัลที่1บ่ทันได้ยินข่าว
ท่านคือใครครับเจ๊ตู่
อาจารย์คือกันนั่นล่ะแต่เพิ่
อาจารย์อะไรครับอันนี้
นดังเพิ่นบ่อยากให้ออกสื่อเด้
เอาฉายาก็ได้เจ๊
โอ้ มันบ่ฮู้จักสิตั้งฉายาเบิ่งใดดิเอาง่ายๆก็คือพระเกกิเลยล่ะ พระเกจิองค์หนึ่งเลยล่ะ
เนี่ย
แม่นแต่เพิ่นบ่ให้ออกชื่อดอก
โอ้
พี่น้องสังเกตเบิ่งว่าพระเกจิองค์ใดเจ๊ตู่ไปถ่ายคลิปดูคือองค์นั่นล่ะ คืออย่าให้ออกชื่อมันสิผิดเพิ่น
โอ้
เทิงเพิ่นเป็นพระในวังพร้อม นั่นล่ะเฮาเว้าบ่ได้
ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะ
บ่ขอบ่เอ่ยชื่อเพิ่น
แต่คนละองค์กับพระ
คนละองค์กับอันนั้น
โอ้คนละองค์เนาะ
คนละองค์
แต่ว่าตัวเลขท่านให้มาแล้ว
ให้มาเพิ่นให้มาแต่มื้อแรกพุ่นคือแบบว่า
ให้ขอชมหน่อยได้ไหม
เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นสิเอาให้ลูกศิษย์ลูกหาไปหาซื้อเลย
อ่ะขอดูหน่อยครับ
เออบัดนี้เจ๊ตู่นั่นก็เลยไปเอานำองครักษ์เพิ่นมา
ก็เลยเป็นเซียนร้อยเอ็ด
ก็เลยเป็นเซียนร้อยเอ็ดซะ
โอ้
นี่ล่ะค่ะ
เอาแต่เซียนนิรนามนี่ยังไม่ได้ใช่ไหมฮะเอ้ยไม่ใช่อะไรนะอาจารย์นิรนาม
ยัง อาจารย์นิรนามยังบ่ได้
อ๋อพิมพ์รอไว้นะ FC นะ
พิมพ์รอเด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะ
อันนี้คืออีกท่านหนึ่งเป็นพระอาจารย์เหมือนกัน แต่ว่าลูกศิษย์มาปล่อยแทน
แม่นถ้าเกิดอาจารย์นิรนามมาตรงกันนี่ ฟาดโลด
ทื่นเลย
ทื่นเลย แต่ข่อยคิดว่าสิตรงอยู่เด้ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งโลดคันบ่ตรงอะตรงแท้ๆ ยังได้กะตรง
146ใช่ไหมเจ๊
แม่นตัวตรงคนนี้นี่ที่จริงแล้วมันจะมีเม็ดเดียวแค่นี้นะ
ครับ
มีแค่146เม็ดเดียว วิ่ง6วิ่ง1แค่นี้ค่ะ6บน1ล่าง แต่ว่าบางที่กับมา1บน6ล่างยังสินะของเพิ่นน่ะ
ครับ
ก็เลยเอาก็เลยบ่เขียนบนและล่าง
ประวัติของท่านเนี่ยถูกกี่งวดแล้ว
แต่ไอซื่อๆตีเป็นเลขก็ถือ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ซัวว่าเพิ่นให้เป็นโตบ่ซื้อกับพี่บ้าแล้วพี่น้อง
โอ้
ขนาดเพิ่นไอซื่อๆตีเป็นเลข ลูกศิษย์ลูกหานั่งอยู่นี่เพิ่นไอซื่อๆตีเป็นเลขก็ยังถือเลยยายข่อยเว้าคักหลาย
ขนาดนั้นเลยบ่เจ๊
อีหลีเด้บ่แม่นธรรมดา
เป็นแนวทางนะเจ๊เนาะ
แม่นเป็นแต่ว่า
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
แต่ว่าก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ดูไปก่อนเพราะว่าผมก็เพิ่งทำเป็นครั้งแรกที่ทางช่องได้มีโอกาสได้ถ่ายทำนะครับ
แม่น ข่อยน่ะได้เฮ็ดหลายเที่ยแล้วล่ะ แต่ว่าข่อยหังบ่ได้เฮ็ดดู
ครับ
งวดนั่นงวดนั่นข่อยไปร้อยเฮ็ดน้ำเพิ่นนั่นงวดนั่นข่อยไปร้อยเฮ็ดน้ำเพิ่นนั่นข่อยได้อันอีหยังละอันได้3345
ครับขอบคุณเจ๊ตู่นะครับผมสำหรับแนวทางนะครับ
เอารวยๆเด้อพี่น้องเด้อ
กลัวมันกลับหัว
แม่นไอซื่อๆก็เป็นเลข
มังหันเพิ่นให้ตัวไหนเจ๊
ว่างั้นเพิ่นให้มาสองคู่เพิ่นให้มา377 477
มันออก
มันออก77
งวดนี้ให้
งวดนี้ให้146
146เม็ด
เม็ดเดียว แต่เจ๊ตู่มากลับหัวให้เป็น149ด้วย
ของวันที่เท่าไหร่เจ๊
วันที่16ตุลา2568
พันคูณพัน
ล้านคูณล้านไปเลยพี่น้อง
ปาดมั่นใจ
บ่ต้องเอาดอกพันคูณพันมันน่านรวย
ค่ะ